ลงมติว่า คุณอุ้ยได้ที่หนึ่งค่ะ
หมดภาพเลยหมดภาพเลย
การแต่งกายนั้น เราจะค่อนข้างดูว่า เป็นไทยมากมากนะคะแล้วในการประยุกต์เราก็ลองมาว่าใครประยุกต์มากประยุกต์น้อยแล้วก็ยังสามารถที่จะตรึงความเป็นไทยในการร่ายรำของการรำวงแบบไทยๆด้วยนะคะ
รักเด็กค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่สองนะคะ สำหรับรางวัลที่สองค่ะประยุกต์เป็นผ้าถุงแล้วก็มีคลุมหมวกแบบสมัยร.5 นะคะแล้วก็ใกล้เคียงกับการที่พัฒนาขึ้นมา ไม่เป็นรูปแบบของไทยเต็มที่แต่ไม่ยึดของชาว ต่างประเทศนะคะเป็นรางวัลที่สองค่ะ
เอ เชอรี่เชอรี่
สำหรับท่านสุดท้าย ผ้านั้นเป็นผ้าแบบไทยแท้นะคะเป็นที่ประจักษ์กันว่าผ้าแบบนี้ลายแบบนี้ จะต้องเป็นผ้าไทยแน่นอนแต่ประยุกต์ ขึ้นมาเป็น ทางภาคตะวันตกนะคะก็ยังคงความเป็นไทยในบางประการนั้นเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ
ท่านผอ.เชิญเลยค่ะกล่าวอะไรหน่อยอีกไหมคะรางวัลที่หนึ่งค่ะมอบให้กับ อุ้ยไปเลยค่ะ ค่ะรางวัลที่สองค่ะ
แบ่งกันนะแบ่งกันนะแบ่งกันนะ
15,000 ค่ะ
อย่าลืมแม่นะลูกเชอรี่
ค่ะ ค่ะรางวัลที่สามค่ะ นะคะเชิญถ่ายท่านผอ.คะยืนตรงกลางนิดนึงค่ะ ขาคุณยาย ครอบครัวอบอุ่นเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะถ่ายรูปคู่กันเลยค่ะคุณยายขาไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไปหาคุณยายดีกว่าไหม ไปหาคุณยายเถอะไหม
หนูว่าไปส่งยายที่บ้านดีกว่า
ไม่มาถ่ายตรงนี้มาถ่ายกับคุณยาย
ฮะไปส่งยายที่บ้านดีกว่ายายไปได้รางวัล3,000
อ่ะถือเดี๋ยวผมไปส่ง
เออ
<laughs>
ยายเก็บเรียบแล้ว เมื่อกี้อาจารย์นพดลจะแย่งไงอาจารย์เลยเก็บ ยายเลยเก็บเลย
อ่า
เอาไหนโอเคไหม
ตากล้องครับตากล้องนี่ จับไปนี่
จะอยู่ในความโถกนิดนึงค่ะท่านถอยหลังไปนิดนึง นะคะเชิญเค้กมาเลยค่ะให้ท่านผอ.อวยพรด้วยยืนในถอยหลังนิดนึงยายนั่งเนี่ยดีแล้วค่ะ นะคะวันเกิดท่านอาคมเปลี่ยนสีท่านสทเขตบางรักพัฒนาค่ะ เชิญเจ้าภาพนะคะขอเพลงวันเกิดนิดนึงค่ะนะคะ